Cry Babies Cry Babies Magic Tears ในโลกแห่งเพื่อนสีและการผจญภัยแสนวิเศษ Cry Babies
งานเลี้ยงทุตตี้ฟรุตตี้ ขอน้ำตาลคืนได้ไหม
ได้สิ
รถเข็นเบเกอรี่ของเขานี่มีทุกอย่างเลย แย่ นาน่าเธอเอาขวดเกลือให้ฉันเฉยเลย
อืมพายผลไม้รสเค็มแย่มาก
ถ้าทำอาหารกินเองยังสนุกขนาดนี้ได้ทำให้คนเยอะๆจะสนุกแค่ไหน
อืมฟังนะเราเชิญพวกเบบี้จากภูเขาแฟนตาซีมาร่วมได้
และก็จากหุบเขาขวดนมด้วย
ฉันอยากเป็นแม่ครัว
ไม่แฟร์เลยงั้นฉันขอเป็นคนเสิร์ฟ ทีมเชฟฟรุตตี้จ้า จดหมายมาส่ง
อืมใครส่งอะไรมาอ่าจดหมายนี่ลึกลับจังเลย คุณได้รับเชิญให้มาร่วมงานเลี้ยงฉลองใหญ่ที่ฟุตตี้ทรุตตี้เบย์ <laughs> เย้ จะกินให้เรียบอี
หวัดดีนาน่าเราเอาผลไม้จากโรงงานรสละมุนมาให้เพิ่มด้วยนะ
ขอบคุณ
ฉันชนะจ้าเย้ โอ้ยฉันโอเค
ขอต้อนรับเอาเลยพนักงานเสิร์ฟ
อาหารเรียกน้ำย่อยมาเสิร์ฟแล้วจ้า
น่ากิน เป็นฟรุตสลัดที่อร่อยที่สุดที่ฉันเคยกินมาเลยในชีวิตฟ็อกซี่อย่าเอามือมาโดนอาหารฉันสิ
เขาไม่ได้ล้างมือด้วย
แย่ฉันไม่กินแล้วอันนี้
ไม่ต้องห่วงฉันจะเอามาเสิร์ฟให้อีกที่ทันทีเลย ฉันขอเพิ่มด้วยฟ็อกซี่กินฟรุตสลัดของกริฟโฟเธอต้องทำให้อีกที่ด่วนจีเลย
ฉันมีแค่สองมือนะ
นี่ไม่ว่ายังไงลูกค้าก็ต้องมีความสุขเสมอ ถ้าฉันเป็นแม่ครัวฉันทำได้ดีกว่านี้แน่
ว่าไงนะ
ขอบคุณ <laughs> ฟรุตสลัดสองที่มาแล้วอ้า
ถ้าฉันเป็นพนักงานเสิร์ฟฉันทำได้ดีกว่านี้แน่
ถามจริงดิงั้นตั้งแต่นี้ไปเธอมาเป็นพนักงานเสิร์ฟส่วนฉันจะเป็นแม่ครัว
พนักงานเสิร์ฟฉันไม่อยากกินผลไม้ขอคัพเค้กให้ฉันหน่อยสิ
เราไม่มีคัพเค้กหรอกนะ
นี่เหรอบริการชั้นเยี่ยม
อืมรู้แล้วเดรมี่เธอเสกให้ผลไม้ของคอนี่เป็นไอศครีมสิ
ว้าว มาคิดดูอีกทีฉันขอเป็นฟรุตสลัดดีกว่า
เดี๋ยวฉันไปบอกแม่ครัว
ฮะ
ขอเล็กกว่านั้นฉันก็จะกินก็ต่อเมื่อแต่ละชิ้นมีขนาดสองเซนติเมตรเป๊ะๆเท่านั้น
ใส่ซอสมะเขือเทศซอสมะเขือเทศกับผลไม้
ใส่นี่ลงไปนิดนึง
ใส่นี่อีกนิดนึงด้วย
พวกเธอจะทำให้ฉันเป็นบ้าอยู่แล้ว
น่าสงสาร Angie
ไอศครีมนี่น่าจะอร่อยกว่านี้ถ้ามีช็อกโกแลตขูดฝอยหน่อย
แต่เราไม่มีช็อกโกแลตหรอกนะ
ฉันไม่อยู่ที่บ้าน
เธอจะให้ฉันไปเอาที่หุบเขาขวดนมเหรอ
ขอบคุณ
อืม
อืมดีขึ้นแต่น่าจะมีครีมสักหน่อยนะ
เราไม่มีครีมหรอก
ฉันมีแต่อยู่ที่บ้าน
อ่ะแน่สิอยู่ที่บ้านได้
อืมฉันชอบนะแต่ยังขาดอะไรไปรู้ไหมเวเฟอร์กรุบกรอบยังไงล่ะ
เราไม่มีเวเฟอร์หรอกนะ
ฉัน
ไม่สนหรอกว่าเธอจะมีไหมฉันไม่ไปเอาแล้ว
พนักงานเสิร์ฟนี่ฉันจะได้ของหวานเมื่อไหร่เหรอ
ใช่เวลาไม่คอยท่านะ
เราหิวแล้ว นานาที่น่าสงสาร
เราหิวแล้ว
เป็นพนักงานเสิร์ฟนี่ยากจังเนาะ
เป็นแม่ครัวก็เหมือนกัน
ฉันอยากจะกล่าวขอบคุณแก โอ้ย
Magic Tears เยลลี่ การทำอาหารเคยเป็นเรื่องสนุกมากเลยนะตอนมีแค่พวกเราสองคน ปัญหานี้จะแก้ได้ก็ด้วยวิธีเดียวเท่านั้นทีมเชฟฟรุตตี้
หยุดนะ
อย่าพูดทั้งที่อาหารเต็มปาก
ใช้ผ้าเช็ดปากเช็ดตัวเองซะเอาข้อศอกออกไปจากโต๊ะนะไปล้างมือให้สะอาด พอดีว่าฉันสะดวกแบบนี้
และห้ามเล่นกับอาหารด้วย
พวกเราทำเกินไปจริงๆ
ยกโทษให้พวกเรานะที่ซนมากเกินไป
เพื่อเป็นการขอโทษเราจะจัดกินเลี้ยงให้พวกเธอบ้าง พวกเธอได้อร่อยจนดูดนิ้วแน่
ชามนี้ยังขาดน้ำตาลไปนิดนึง
น้ำผึ้งดีต่อสุขภาพ
เราไม่มีน้ำผึ้ง
ที่บ้านคราวนี้มีน้ำผึ้งนะ
หอ